ศาสนาไม่เสื่อมศาสนาขาวสะอาดปราศจากมลทินอยู่คือเก่า
ครับ
แต่ว่าใจคนน่ะมันเสื่อมเอง
อืม
มันเสื่อมจากศีลธรรม
ครับ
ศาสนานี่ใครจะบอกเสียหายเลยศาสนาไม่เสียหายเลย
ครับ
ถ้าศาสนาเสียหายคนนั้นก็มาทำคนนี้ก็มาทำคนโน้นก็มาทำก็จะเอาศาสนาไหนเหรอ
ครับ
มีคนมองวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระดังๆในปีสองปีนี้มีปัญหาไปทีละองค์สององค์
อืม
หลวงพ่อคูณคิดยังไง
ก็ไม่คิดยังไงดอก บางที มีผู้หญิงไม่ชอบท่าน ท่านก็ชอบผู้หญิง ก็แลดูตา ตามองตาถ้าตาต้องมองกันเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันก็เลยป้องเข้าไปจน
ป้องกันยังไงหลวงพ่อก็อยู่ในชายผ้าเหลืองมานานเนี่ย เรื่องอย่างนี้เป็นพระเนี่ยมีทางป้องกันไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าพระก็เป็นมนุษย์ปุถุชนทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เข้าก็จะมีเหตุผล
มันอยู่ที่สติเราจะคุมสติได้ไหม มันต้องอยู่ที่ใจอีกที มันต้องแบบ พูดคุยกันก็ให้นึกถึงอสุภกรรมฐานบ้าง
ครับ